ทำผ้าสโลงมาดีๆจับให้มันปีนออกมา
นี่การใส่ผ้าโสร่ง
เพื่อจะให้มันเป็นสองชั้น
วงกลองยาวนะครับ ทำไงนะครับ
เพื่อจะให้มันเป็นสองชั้น
เราต้องทำเป็นสองชั้นนะครับพับ ยังไงนะครับคุณน็อต
โอ้ย
พับเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ
ทำเป็นสองชั้นนะครับ ครับ กางออก
เป็นชั้นแบบนี้
เสียบ
เสื้อขึ้นนะครับ
เงยหน้าขึ้น คาบไว้
ใส่ผ้าโสร่ง
จับนี่ไว้
อันนี้ทำอะไรครับทำเป็นหูใช่ไหมครับ
ทำกีบครับทำกีบ ที่
ทำกีบใช่ไหม
แรกว่าจะทำอย่างนี้ครับมันหมอลำหมูครับแต่มันคงจะเคียงเพี้ยนก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า
ครับ
ครับครับ
ก็พับนะครับพับ
ครับ
แบบนี้นะครับ ได้จีบ
บาย
นี้เราจะทำ จีบใช่ไหมครับ
ครับผม
จีบนี้นะครับ
ครับพับพับ
พับออกไป นี้
พับสลับไปสลับมานะครับอย่าพับแบบ ถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่เป็นกีบนะมันจะเป็นเราอุดรูดอย่างนี้นะครับ งั้นเราต้อง
เราต้องพับสลับนะครับ
สลับ
เราต้องพับสลับ
กะเอาเลยนะครับให้มันเท่าๆกัน
ครับ ไป อันนี้ครับ
เชือกเลย
ไปก็จะเอาเชือกครับ
โอ้ย
เชือกอยู่ไหนครับ เชือกหายครับ
เอาตัดครับ จับไปเท่าไหร่ไปหา
พอเอาเชือก แล้วนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ เอาเชือกมามัดขึ้นเป็นแบบนี้ครับคุณต้น
ครับผม
เชือกฟางขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็
จะเป็นเตียบ
จะเป็นกีบแบบนี้
ครับ สองข้างครับ
ครับ สองข้างแล้วก็ เอาผ้าขาวม้า มัดแบบนี้ครับ โอ้ สุดยอดครับยกนิ้วโป้ครับ
ที่หัวก็มีหัวสูงกันอีก
ยี่